อึ๊บ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้โอ้โหป้าอ้อย ไม่ได้ทำคลิปลงไว้ <laughs> เพื่อนลงตอนเช้าเมื่อวานไม่ได้ทำ พอดี มีเรื่องวุ่นวาย หัวใจนิดหน่อยเพื่อนๆเอ้ยนี่คนเรามันจะต้องมีความทุกข์ความสุขกันมั่งเนาะใครจะมาสนุกทุกวัน พอดีก็มีเรื่องหนักใจเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆแล้วก็ ป้าอ้อยก็ไอ้นี้ด้วยไปหัดเผาถ่านเพื่อนๆไม่ได้หัดหรอกซื้อทั่งมาแล้วก็จะลองเผาถ่านดูจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็เลยไปวุ่นวายอยู่นั้นแหละแล้วก็ไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลด้วย ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปมันกลับมามืดจ้ะ แล้วก็ไม่ได้ไปดูบอนซี่ที่ไหน <laughs> ป้าอ้อยก็เลยมานี่แหละมาคุยกับเพื่อนๆพอดีนี้ได้บอนซี่มาตัวนึง ลุงเขาเห็นเขาถ่ายรูปมาให้ป้าอ้อยดูแล้วก็ไอ้นี้ก็เลย เอฟมาเพื่อนๆ บอนนี่นะจ๊ะเนี่ยคือบอนซี่อันนี้เนาะนี่วันนี้ป้าอ้อยตั้งกล้องไก่เนาะเพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละเพื่อนๆมันมีนามว่าซี่เบญจรงค์เพื่อนๆต้นเนี่ย ใบจะไส้แจ้วเลยนะจ๊ะสวย แต่เนี่ยบอนเข้าเลี้ยงนอกตู้มันใบมันก็จะคาดวินวินอย่างนี้แหละป้าอ้อยก็เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นปะ นี่แหละบอนชาวบ้าน เขาบอกเป็นซี่เบญจรงค์โอ้ป้าอ้อยก็เลยให้ลุงเอฟมาแต่มันจริงๆนะจ๊ะนี่ข้องป้าอ้อยก็มีต้นหนึ่ง ที่ว่ายังกาซี่ ไม่สวยอะตอนนั้นนะเนาะเนี่ยที่ใบมันยังเป็นอย่างนี้อยู่อะยังกัดซี่แดงไม่เต็ม ป้าอ้อยก็จับเข้ามาป้านหัวเขามีหัวใหญ่เพื่อนๆที่บอกว่าต้องเลี้ยงมานานๆแล้วเนาะ อะไรนี่ ตกใจนึกว่าเพียกิน <laughs> ใจไม่ค่อยดีเนี่ยป้าอ้อยป้าจอมเข้าเนี่ยน้องๆขึ้นมาแล้วเนี่ยได้มาสามต้นเนี่ยคือต้นซี่เบญจรงค์ของป้าอ้อยเนาะแม่ยุบไปแล้วเพื่อนๆมีอยู่3ใบที่ผ้าวันนั้น พอป้าจอมเสร็จเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็กำลังงามแล้วอยู่ๆท่านก็ยุบไปแล้วเพื่อนๆมันยุบนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละนี่ก็คือซี่เบญจรงค์ฟอร์มกอของป้าอ้อย เอามาให้ดูเพื่อนๆลักษณะของซี่เบญจรงค์ประมาณนี้อย่างนี้เพื่อนๆใบจะซี่แดงมีกระดูกซี่เขี้ยวเขาเป็นบอนที่สวยบอนโบราณนะจ๊ะนี่คือซี่เบญจรงค์ไทยแท้นะเพื่อนๆอันนี้มันใบเก้าเพื่อนๆนี่ก็ใบเก้าป้าอ้อยไม่ได้ตัดออก นี่นะจ๊ะเอามาให้เพื่อนๆดูป้าอ้อยเอามาเลี้ยงนี่มีรอดไหมขึ้นมาแล้ว ต้นเขาไม่ค่อยแข็งแรงที่เอามาเนี่ยดินเดินเข้าเป็นดินชาวบ้านปลูกอ่ะมันเหนียวๆ ก็เลยมาเปลี่ยนดินเรียบร้อยเพื่อนๆนี่แหละ มีหนามว่าซี่เบญจรงค์อันนี้คือลูกของซี่เบญจรงค์ฟอร์มกอนี่มี3ต้นเห็นปะ นี่ป้าอ้อยเอามาให้ดูเพื่อนๆ ก็เอามาให้ดูเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็ ป้าอ้อยก็จะเอามาให้ดู ที่ว่าป้าอ้อยป้าจอมไว้ ไหนวะ มันขึ้นแล้วจ้ะเพื่อนๆ ที่เก็บไว้เนี่ยโอ้โหเก็บไว้นี่ก็เกือบ2 เดือนเดือน2 เดือนอันนี้มีนามว่าพระยาค้อมเพื่อนๆนี่มันขึ้นมาแล้วมีซ่องต้นเห็นปะเพื่อนๆเนี่ยไม้ อันนี้อ้าวเดี๋ยวนี้มันต้นอะไรมันขึ้นเดี๋ยวดูก่อนดูหัวมันขึ้นแบบนี้ด้วยหรือไงนี่ นี่มันมีใบกลมๆเล็กๆอย่างนี้ด้วยมันไม่น่าพยาค้อม ป้าอ้อยมาฟังหัวอะไรทิ้มไว้อีกแล้วก็ไม่รู้เพื่อนๆนี่แหละนะจ๊ะนี่มันขึ้นแล้วป้าอ้อยเอามาให้ดูความ ไอ้นี่ไงเพื่อนๆไอ้ที่มันป้าจอมไว้ว่ามันจะขึ้นแบบไหนยังไงนี่เพื่อนๆนี่ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองคือร้อนทองเพื่อนๆนี่ร้อนทองมียาด้วย ร้อนทองนี้ขึ้นซ้ำต้นเพื่อนๆในกระถาง นี่เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่แหละเพื่อนๆที่ถ้ามีหัวกันนั้นไปถ้าเกิดใครจะทำจำนวนหรือว่าอะไรนี่เพื่อนๆก็ไอ้นี้เลย ผ้าเอามีดแงะแล้วก็ไปปลูกกระถางไม้เข้าก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งขยายพันธุ์ได้เลยแต่ป้าอ้อยไม่ปาดหรอกป้าอ้อยก็จะนี้แหละเลี้ยงมันไว้อย่างนี้แหละ เลี้ยงให้มันเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเพื่อนๆแล้วก็ในอีกต้นหนึ่งเนาะอ๋อนี่ก็อีกหนึ่งต้นเพื่อนๆ อันนี้คือไก่สุดสงวนเห็นปะเนี่ย มันขึ้นมาแล้วนะนี่ มีตั้งสามหน่อ สามหน่อเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นปะไก่สุดสงวนนี่ป้าอ้อยปักไว้ถึงไม่ปักปลายไว้ก็รู้เนี่ยน้องๆขึ้นมาแล้วนี่เห็นปะเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้อยเอาความ เจริญเติบโตของบอนซี่ที่ป้าอ้อยป้าจอบไว้มาให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะแล้วก็นี่คืออะไร อันนี้คือหกลง นี่ป้าอ้อยก็ป้าจอบไว้แต่นี่มันขึ้นต้นเดียวเพื่อนๆ โอ้หัวมันตะแคงป้าอ้อยฟังดินลึกไงเพื่อนๆมันก็เลยเพิ่งขึ้นมาต้นเดียวแล้วดูนี่กัดซี่ซ้วยเลยนะ หกโลกต้นนี้ค่ายนะจ๊ะ <laughs> ซ้วยเลยให้มาเพื่อนๆนี่กัดซี่มาซ้วยเลยเพราะว่าเป็นหัวแก่เพื่อนๆแล้วก็นี่อีกหนึ่งต้น ที่ป้าอ้อยป้าจอบละขึ้นนี่อันนี้มีนามว่าปาเตะเพื่อนๆเคยบอกค่ายเพื่อนๆแล้วนะนี่ปาเตะเห็นป่ะเพื่อนๆนี่นอที่ซี่ขึ้นแหละวันนั้นมีซ้ำนอวันนี้นอที่ซี่เนี่ย <coughs> ขอโทษ บอนซี่เนี่ยนะ ถ้าเราไปตั้งในที่ล้มๆที่ตะแคงเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะเอียงห้าแซงเนี่ยเห็นปะ ป้าอ้อยไปตั้งนู่นล้มมะลินู่นนี่เพื่อนๆมันก็เอียงเลยนี่เห็นปะนี่อยู่ในหนาป้าอ้อยงัดออกมา เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆใครที่ป้าจอมแล้วก็ไอ้นี้นะจะทำจำนวนเนี่ยทำแบบนี้เพราะนั้นเพื่อนๆก็แงะนี่ป้าอ้อยนี่ก็เอาตัวอย่างมาให้ดู อันนี้คือพญาพันหวังเห็นปะ ที่ป้าอ้อยป้าจอมไว้แล้วมันโผล่มาซ้ำต้นเพื่อนจำได้ปะแล้วป้าอ้อยก็แงะออกมาเนี่ยนี่เห็นปะเนี่ยอันนี้เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนี่พญาพันหวังแล้วก็กัดซี่ซ้วยเลย เพราะว่าที่กัดซี่ซ้วยเลยก็ป้าอ้อยบอกแล้วป้าอ้อยเลี้ยงมาเป็นปีหัวมันแก่แล้วเพื่อนๆถ้าหัวอ่อน ออกมามันก็ยังไม่กัดซี่เลยนะจ๊ะมันมีอยู่หกลงอ่ะไม่ใช่หัวอ่อนหรอกหัวแบบว่า หัวที่มันยังไม่กัดซี่อ่ะถ้าเรามาป้าดจอมซึ่งจะหัวใหญ่ไงมันก็ยังไม่กัดซี่แต่ถ้าเกิดมันกัดซี่แล้วเนี่ยเอามาปาดให้มันก็ขึ้นเป็นซี่สั้นสวยงามเลยนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมาเข้าเรื่องป้าอ้อยก็จะมีต้นไม้นี่แหละเพื่อนๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเนาะ ป้าอ้อยก็ จะค่ายดีไหมฟอร์มก่อไม่ฟอร์มก่อค่ายกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เรามาค่ายกันก่อนถ้าอย่างนั้น อึ๊บ ไก่สุดสงวนเนี่ยมันยังเล็กอยู่เนาะเพื่อนๆยังไม่ต้องค่ายนี่แต่ถ้าเกิดไข่รับได้ป้าอ้อยก็ค่ายนะจ๊ะ เอาไปเลี้ยงเอาเองอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมีซ้ำนอนี่ก็กัดซี่มาแล้วไก่สุดสงวนอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆมีซ้ำต้น200 บาทเพื่อนๆนี่ซ้ำต้นมีซ้ำต้นเห็นปะเพื่อนๆ พิซซ่าโอ้มันมีซี่ต้นอันเนี้ยมันไม่ใช่นะเนี่ยมันต้นหนึ่งมันขึ้นมาอีกต้นหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาต้นนี้ป้าอ้อยขายที่200 บาท ฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆฟอร์มกอเด้อ เอาคนที่รับได้นะเพื่อนๆอันไหนที่รับไม่ได้ไม่เป็นไรรับไม่ได้เอาต้นอื่น เพราะว่าบางคนก็ว่าอุ้ยต้นมันเล็กต้นมันอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็เลยนั่นแหละ <laughs> อันนี้200เดี๋ยวลบก่อนเพื่อนๆ200นะจ๊ะ200ส่งฟรี รวมส่งไปเลยต้นที่หนึ่งนี่ป้าอ้อยเอาวางก่อน เดี๋ยวกระเทิบก่อน ต้นที่หนึ่ง อึ๊บ ต่อไปต้นที่สองหกลง นี่หกลงอันนี้น่าจะต้นใหญ่หัวใหญ่ก็ดูลำต้นเพราะมันใหญ่เพื่อนๆกัดซี่มาช่วยเลยเพื่อนๆป้าอ้อยขายที่200 บาท ถึงจะมีต้นเดียวป้าอ้อยขาย200 บาทจะรวมส่งก็เท่ากับต้นละ130 บาทมีหัวอยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาช่วยเพื่อนๆ หกลงต้นนี้ป้าอ้อยขายที่200 บาท เนาะเพื่อนๆมันกัดซี่ช่วยแล้วนะจ๊ะ ซี่กระดุจัดจานนะเพื่อนๆไม่ใช่หกลงซี่ซีดนะแจ่มโป๊ดแจ่มโป๊ด หกลง200 200นี้ไม่ต้องรวมค่าส่งเพื่อนๆ ส่งฟรีไปเลยโอ๊ยตัวอะไรใต้ไอ้จก แล้วมาจากไหนเนี่ย นี่200เพื่อนๆต้นที่สอง ต้นที่สามร้อนทองเพื่อนๆร้อนทองนี้มีสามต้นต้นใหญ่อยู่กระถาง6 นิ้วเลย กระถาง6 นิ้วมันไม่มีพ่นหรอกกระถางเพื่อนๆป้าอ้อยมีกระถางในกระไส้นะ <laughs> อันนี้ซะ สามต้นเพื่อนๆ200อีกเลย200 บาทอะจะสามต้นอันนี้ร้อนทองอึ๊บไปเขียนป้ายให้ ร้อนทอง200 บาทเพื่อนๆ200นี่ราคาแบ่งปันไม่แพงนะเพื่อนๆโหกว่าป้าอ้อยจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ต้อง2 เดือน3 เดือนเลยเนี่ยเพื่อนๆว่าจะต้นโตต้นแข็งแรงนี้นะจ๊ะไม่ได้เอาออกมาเองแล้วนั่นกำลังโผล่อีกเยอะแยะร่อมแร่มไปหมด เอาไว้ให้มันมีใบอย่างนี้แหละป้าอ้อยก็ถึงจะเอามาค่ายเพื่อนๆจ้ะ มันก็จะได้ช่วยเลยมีใกล้สุดจะง่วนอะไรก็ยิบมาก็คือยากอวดว่ามันกัดซี่แล้วเท่านั้นเองที่ว่ามันอ้อนกับเข้าพอเขาเพิ่งจะโผล่ แล้วก็พญาค้อมนี่ก็ไม่ยากค่ายเลยนะเนี่ย พญาค้อมเพื่อนๆมีซ่องต้นแล้วก็เนี่ยมีนอเนี่ยทำไมนอมันเป็นใบกลมๆเขี้ยวอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ <coughs> ขอโทษจ้ะเพื่อนๆ พญาค้อมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250นะ เพื่อนๆ250มีซ่องต้นก็เท่ากับโอ้โห100 กว่าบาทเอง100 กว่าบาทแล้วถ้าเกิดมีซ่องต้นโอ้ต้นไม่ถึง100เพื่อนๆ250พระยาค้อม พญาค้อมนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่แหละ ป้าอ้อยก็ไม่ได้ออกไปดูต้นไม้หรอกนะจ๊ะวันเนี้ยพูดถึงอ่ะเพราะว่าป้าอ้อยก็อยากจะขายของที่ตัวเองมีอยู่ที่ตัวเองเพาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าก็ออกไป มันก็เหนื่อย พูดถึงอ่ะบางต้นไปเอามาก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรอ่ะบ้องตรงก็คือทุนมันจมถ้าเราทำเองเราก็โอเคเนี่ยมันสบายดีเนาะป้าอ้อยก็จะขายแล้วของที่ป้าอ้อยมีป้าอ้อยเพาะไว้นะจ๊ะ ถ้าเกิดนู้นแหละเอาถ้าเกิดเพื่อเรารวบรวมได้ป้าอ้อยก็จะไปดูมาให้แต่ตอนนี้อยากจะขายอันนี้ก่อนอันนี้มีนามว่าหนุมาน เสียงใครวะ เสียงยาย อันนี้มีนามว่าหนุมานเรียกขำก่อน หนุมานอมพระผ่าเพื่อนๆจะบอกว่าหัวใหญ่นะเนี่ยคือต้นแม่มันกำลังโค่นอันนี้ต้นลูกอันนี้เป็นบอนหัวที่ป้าอ้อยเอามาจากธาตุฟังทั้งหัวเลยไม่ได้ป้าจอมเพื่อนๆ ฟังมันทั้งหัวเลยนี่บอนหัวนะจ๊ะเพื่อนๆหนุมาน อมพระผ่าต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะ ฟังทั้งหัวเลยเพื่อนๆ ก็ไอหัวรุ่นเดียวที่มีคนเอฟป้าอ้อยไปนั่นแหละ แล้วป้าอ้อยก็มาฟัง มันมีหน่อเดียวแล้วป้าอ้อยก็มาฟังอันนี้คือหน่อแม่นะหน่อใหญ่ในหน่อแม่เพื่อนๆเห็นปะ หน่อใหญ่ในหน่อแม่เนี่ยลูกนะเพื่อนๆลุกขึ้นก้อนมาเขียนว่าอะไรวะ อมพับผา อันไหนที่มีหัวป้าอ้อยจะบอกมีหัวนะเพื่อนๆอันไหนไม่มีก็คือไม่มีอันไหนไม่รู้คือไม่รู้เพื่อนๆอย่ามาเมาว่าป้าอ้อยมีหัวทุกต้นนะ ไอ้คอม มานี่มานี่ออกมา ยัง นี่เพื่อนๆให้ดูหัวเนี่ยก็ดูท่านมันสิมันกว้างขนาดไหนล่ะหัวมันก็ใหญ่ขนาดนั้นก็นี่ขึ้นตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้ต้นตรงนี้ต้นเนี่ยเห็นปะล่ะน่ะให้ดูเพื่อนๆไอ้ที่จริงที่มาค่ายนี้ก็คือบอร์ดฟอร์มกอทางนั้นแหละเพื่อนๆเห็นปะเพราะว่าป้าอ้อยเอาหัวมาฟัง อันนี้น่าจะเป็น คัดสมาธิหรือมั้ง เพื่อนๆอันเนี้ยเห็นปะ มันเหมือนกันไหมเนี่ย มันไม่เหมือนนะเนี่ยอันนี้มันใบข้าวอันนี้อมอันเนี้ยคัดสมาธิเพื่อนๆนี่คัดสมาธิบอนฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ดูหัวเห็นไหม มีซ่องนี่นี่ต้นแรกอันนี้ที่ต้นที่ซ่องอันนี้คือบอนมีหัวนะจ๊ะเพื่อนๆบอนมีหัวนะป้าอ้อยค่ายที่ซ่อง150เพื่อนๆหนุมานอมครับไอ้นี่คัดสมาธิพูดผิด มันเปื้อนขี้ดินเขียนใหม่ เขียนราคามันก็อยู่แล้วแหละเพื่อนๆ อึ๊บ <coughs> ฝั่งข้าวด้วยนะที่นั่งอื่นๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เห็น ปอยชอบฝั่งข้าว ขัด สมาธิ250 250 อากาศก็ คุ้นๆมัวๆเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะจ๊ะนี่ดูหัวสะก้อนหัวมันแยกกันนะเพื่อนๆนะจ๊ะมีหู้ไหมอ่ะ มีหู้นะเพื่อนๆเนี่ยมันมีหู้นะ อันนี้มันมีหู้จะดูอันนี้ก็มีหู้ปะเพราะมันมีหนุมานตัวนึงมันจะไม่มีหู้นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ไม่มี เนี่ยมันคนละอ๋อมันมีเพื่อนๆมันมีหู้น้อยนี่เพื่อนมีเขี้ยวน้อยๆค่อม หมดและนางรักสดกูเดินรัด ไปมึงไปซะคมมานี่ ถอยทางนี้ อย่างเพื่อนๆไม่ฟังนะอยู่ข้างล่างกล้องเพื่อนๆเนี่ยมองเลยนะ เอามือเด้ไว้อยู่นั่นแหละ ไม่รู้เป็นโรคอะไรแล้วก็ต้นในพระยาพันวังเพื่อนๆ <coughs> พระยาพันวังต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่250 บาทเพื่อนๆจ้า เอาไปตั้งกะกาซี่ช่วยเลยเนี่ย หักค่าส่งแล้วมันก็เหลือแค่ต้นละ100 กว่าบาทเองนะจ๊ะเพื่อนๆนี่โหกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้อันนี้ก็3 เดือนเลยเนี่ยต้นนี้นะพญาพันวัง ต่อไปปาเตะป้าอ้อยค่ายอย่างค่ายแล้วเนาะ200อ่ะเดี๋ยววางตรงนี้ก้อนที่ค่ายแล้ว แล้วก็ต้นนี้ มีนามว่ามาเชี่ยว มาเชี่ยวต้นนี้ต้นใหญ่ใส่ตั้งแม่แล้วเพื่อนๆไม่รู้หัวใหญ่หรือเปล่าพอป้าอ้อยหลับมาอันเนี้ยเนาะโอ้ยเพื่อนๆมันมีนอ <laughs> นี่มันมีนอขึ้นนี่เพื่อนๆเห็นป่ะนี่มีนอ มันคงมีหัวแหละมันมีนอขึ้นนะเนาะ แล้วนี่หัวนะจะใหญ่อยู่กับความห้างอยู่นี่อยู่นี่เพื่อนๆนี่มีปุ้ยเม็ดเรื่องด้วยพอป้าอ้อยหลับเข้ามาอ้าวมาเชี่ยวต้นนี้ ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาทเพื่อนๆมาเชี่ยวต้นนี้นะจ๊ะ280 280 อากาศหนาวๆ <coughs> ร้อนๆมันจะเป็นไข้เนาะ นี่นะจ๊ะ280นะเพื่อนๆนี่ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานะจ๊ะ อึ๊บอันนี้มันเป็นบอนชุดที่ป้าอ้อยเคยฟังไว้เป็นบอนมีหัวนะเพื่อนๆจำได้ปะที่บอกว่าไม่มีกระถางอะ มีกระถางแล้วก็ยังไม่ได้เอามาหรอกป้าอ้อย <laughs> เอามาปลูก นี่มันอะไรวะ ไม่รู้แหละแต่มีเนี่ยมีคัดสมาธิต้นหนึ่งเพื่อนๆมีคัดสมาธิต้นหนึ่งมีนางไม้ ไม่ปลายหนึ่งต้นอีกต้นหนึ่งอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วเพื่อนๆเนี่ย3 ต้นอันนี้ป้าอ้อยข้อ200ใครที่ อยากจะหัด ป้าจอมผ้าหัวก็ซื้อไปได้นะอย่างน้อยๆก็มีหนุมานนะจ๊ะเพื่อนๆมีค่าสมาธินะเพื่อนๆจ้า อันนี้ป้าอ้อยค่ายที่ข้อ220ดีกว่ามีทั้ง3 ต้นเพื่อนๆมันมีหัวมันเป็นบอนมีหัว200ก็ได้ เอาให้มันถูกป่ะ3ต้น <coughs> เท่ากับ130 บาท3ต้น ต้นละกี่บาทต้นละ35 บาทเอง200อันนี้ชุดแฟนซี มีหนุมาน มันขัดสมาธิ นางไม้ อะไรย่างไม่รู้ เพื่อนๆนี่ฟอร์มกอเหมือนกันแต่กอแฟนซีอันนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่ มีมาซ้ำกระถางที่ทำไว้ตอนนั้นอ้าวนี่อีกหนึ่งกระถางเพื่อนๆอันนี้ก็ขัดสมาธิเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งเนี่ยป้าอ้อยว่ามันจะเป็นคุกฝุ่นพอป้าอ้อยเคยเห็น มีขัดสมาธิมีคุกฝุ่นและอีกต้นหนึ่งอะไรไม่รู้คร่าวๆเพื่อนๆเนี่ยก่อนนี้ป้าอ้อยข้อที่250ก็แล้วกันเนาะ เพราะมันมีหนุมานตรงซ่องตัวมีลิงซ่องตัวแล้วก็เป็นลิงไอ้นี้ด้วยนะ เนี่ย อันนี้ข้อที่250เพื่อนๆมันมีหัวนะจ๊ะมันเป็นบอนธาตุป้าอ้อยเอามาฟังรวมกันเอง ป้าอ้อยเห็นดำๆป้าอ้อยก็ระแวงกลัวมันจะเป็นไอ้นี้ กลัวมันจะเป็นเพี้ยแต่มันไม่ใช่มันคือขี้ดินตอนรดน้ำไง อันนี้แฟนซี แฟนซี250ค่ายตามต้นนะเนาะต้นมันมีไอ้นี้ซ่องตัว มีลิงซ่องตัวเราก็ค่ายซ่องตัวค่ายแผงน้อยหนึ่งอันนี้ อึ๊บ อันนี้มี <coughs> ใกล้ราชา มีใกล้ราชาวดีมีนางไม้แพง แล้วก็มี อันนี้ <coughs> เพชรพันล้าน นี่อันนี้ใกล้ราชาแหละนี่เห็นป่ะเพื่อนๆมี3ตัวมีเพชรพันล้านนี่ นี่บอลมีหัวนะจ๊ะบอลมีหัวนะจ๊ะอันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่200 บาทนะอันนี้ได้อยู่ได้อยู่200อึ๊บ <coughs> กระแลมเลยถาดนี้เสร็จแล้วค่ายหมดแล้ว ใครจะรับต้นไม้ก็ทักมานะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยเห็นว่า มาเที่ยวนี้ก็สวยเนาะ นี่ มันมีต้นนึงป้าอ้อยก็ยากมาค่ายป้าอ้อยไม่รู้จะชื่อ ไม่รู้ว่าออกศึกหรือจุลพล <coughs> แล้วตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่ที่แบบกระทั่ง8 นิ้วเลยเพื่อนๆคือเป็นฟอร์มกอเลยหัวเดียวไม่ได้มีไล่หัว ถ้าต้นไหนมีไล่หัวจะบอก <coughs> ต้นนี้ กระถางลูกนี้ เนี่ยมันเป็นกระถางที่เพื่อนๆจะได้เอาไปหัดทำจำนวนได้เพื่อนๆอันนี้มันคือลูกไม้ลูกไม้ไม่มีชื่อแต่จะบอกหัวใหญ่มากให้ดูลำต้น เนี่ยแล้วก็มีเสื้อผ่าน1ต้นเพื่อนๆมีเสื้อผ่าน1ต้น แล้วก็มีเนี่ยลูกไม้กัดซี่ชมพู นี่เห็นป่ะจ๊ะเพื่อนๆมี3ต้นนะเอาคนที่รับได้นะเอาไปหัดผ้าหัดอะไรก็220เพื่อนๆปอ้อยข้อที่220มี3ต้นเพื่อนๆ ต้นใหญ่เลยนะจ๊ะต้นใหญ่อันนี้นอเรืออะไรโออันนี้ใบหูกระจง ข้อที่220 <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวค่าส่งเนี่ยดินล้วนๆใส่ดินมักของป้าอ้อยเองนี่แหละ220อันนี้รวม แฟนซีต้นใหญ่นี่แหละ แฟนซีนี่เนาะเอาคนรับได้นะใครที่ยากป้าจอมยากหัดนะ เฮ้ยแต่พอตอนโตแล้วมันจะกัดซี่ซ้วยนะลูกไม้มันไม่ใช่ยู่แค่นี้นะป้าอ้อยเห็น ไอ้นั่นนะมันจะกัดทั้งใบนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้มันเริ่มก้อน อันนี้ต้นที่หนึ่ง เนี่ยอันนี้ลบก่อน ต่อไปต้นที่สอง <coughs> นี่ต้นที่สองก็มีต้นนี้มีสี่ต้นเพื่อนๆอันเนี้ยน่าจะเป็นปินบัฟเฟตมินบัฟเฟตอะไรเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนี่ยลูกไม้เนาะ แล้วก็จะมีไก่ ไม่มั่นใจ น่าจะเป็นไก่ราชาเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็มีซี่แดงๆเนี่ยอะไรไม่รู้แล้วก็มีนางไม้อันนี้มีตั้งสี่ต้นเพื่อนๆมีนางไม้ไม่ปลายนางไม้แพง เนี่ยมีทั้งหมดสี่ต้นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่220มีแต่หมายการดำๆดุๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่มีต้นเนี่ยไอ้มินบัฟเฟตอะไรเนี่ยแค่ต้นเดียวเองที่มันเป็นซี่นี่ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่220มีสี่ต้นเพื่อนๆเอาไปลองหัดผ้ากัน นี่ล่ะป้ายยุ่งนี่220นะจ๊ะ แฟนซี ซ่องซ่องซูน อันนี้แฟนซี นี่เพื่อนๆ อันนี้นะจ๊ะอึ๊บ <coughs> ต่อไป อันที่สาม อันนี้เป็นบอนมีหัวทางนั้นนะเพื่อนๆบอนธาตุป้าอ้อยแงะมา อึ๊บเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ไป ผ้าเอาอันนี้ โอ้ยอันนี้หัวเดียวเพื่อนๆน่าจะเป็นมินบัฟเฟตนี่ดูหัวสะก้อน มินบัฟเฟตนะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทสวยมากนะมันมินบัฟเฟตหรือมันไก่ ไอ้ไก่ตาเสื้อหรือว่าเนี่ย ไม่รู้อะแล้วแต่เพื่อนๆไอ้มินบัฟเฟตนี่จุดแดงมันจะใหญ่กว่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆนั่นแหละลองดู ป้าอ้อยเมื่อมีไก่ตาเสื้ออยู่จะแบบนี้แหละแต่เผอิญ มันอยู่ไปได้เลยไม่รู้เพื่อนๆเนี่ยนะแต่ป้าอ้อยค่ายในนามมินบัฟเฟตก็แล้วกัน มันเป็นบอนนกแต่พอโตขึ้นสวยมากป้าอ้อยเคยเอามาค่ายอยู่นะกระทั่งหนึ่งมีเพื่อนเพื่อนเอฟไป เพื่อนเอฟไปเอาไปแงะค่ายได้ตั้งหาก200 บาทนะจ๊ะอันนี้ ถ้าเป็นไก่ตาเสื้อก็ดีไปแหละเพื่อนๆแล้วแต่ ป้าอ้อยเขียนมินบัฟเฟตแหละ เพราะป้าอ้อยมีอยู่ต้นนึงแต่นี้ก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ให้ไปเลยเพื่อนๆไอ้ไก่ตาเสื้อป้าอ้อยไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีต้นที่ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง นี่ ฟอร์มกอมีหัว ให้ดูหัวซะก่อนเนี่ยแล้วก็ดูลูกมันเนี่ยอยู่ความห่างของกับแม่มันเนี่ยนี่คือแม่มัน นี่ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่220ไม่รู้ชื่อนะเพื่อนๆอาจจะมีชื่อหรือยังไงนะแต่ป้าอ้อยไม่รู้ชื่อป้าอ้อยค่ายที่250นะจ๊ะต้นนี้โอ้โหหัวใหญ่มากเลย เพื่อนๆก็ลองไปหาชื่อเอาแต่ตาเขาบอกมันมีชื่อแหละอันเนี้ยมันไม่ใช่ลูกไม้จำเขาก็จำไม่ได้ป้าอ้อยก็จำไม่ได้ ยังนึกไม่ออกมันค่อยๆกัดซี่นะจ๊ะ250นะเพื่อนๆ250ใครจะเอาเนี่ยซี่ชมพูเนี่ยไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรแต่จะบอกว่าหัวใหญ่มากเลยนะ หัวใหญ่ไม่ใหญ่ดูไหนกันให้ดูลำต้นนี่แล้วก็ดูเนี่ยหัวดูลูกสิ ช่วงระหว่างที่มันขึ้นกันเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ฟอร์มกอ ต่อไป กอนี้อึบ กอนี้โอ้โหให้ดูลำต้นยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่ อันนี้กอนี้เนี่ยแหละเป็นลูกไม้ล้วนๆเพื่อนๆมีซี่ต้น เอาที่คนรับได้นะเพื่อนเอาที่แบบว่าจะไปหัดป้าจอมผ้าหัวให้มันขึ้นเป็นฟอร์มกอหรืออะไรนะจ๊ะเอาที่คนรับได้นะ อันนี้ซี่ต้นนี่โอ้โหต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูลำต้นซะก่อนนี่เท่าตะเกียบเลยซี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่220กันแล้วกันเนาะอย่ามามองว่าเข้าไม่มีค่าเพื่อนๆ เนี่ย220 <coughs> รวมส่งลูกไม้เนาะลูกไม้เนี่ยห้าปลาย200ก็แบบนี้ อะไรอะ ทำอะไรจ๊ะ ขับแมว ไม่ต้องไปขับมันหรอกจ๊ะอันนี้220 220เพื่อนๆอันเนี้ย ซ่องซูน ข้อเป็นค่าส่งก็ยังดี แฟนซีเนาะเพื่อนๆ แฟนซี220มีซี่ต้นนะเพื่อนๆอยู่กระทั่งเล็กก็เข้าแต่มีซี่ต้นนะไม่ใช่ต้นน้อยนะเพื่อนๆให้ดูลำต้นเนี่ยอันเนี้ยลำต้นเนี่ยเป็นฝ้อยอย่างงี้นี่เห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยต้นเล็กแต่อันเนี้ยมันต้นใหญ่เพื่อนๆดูขนาดลำต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบอนเนี่ยให้มันเริ่มแก่เริ่มไอ้นี่แหละเพื่อนๆเอาไป ใครจะไปหัดป้าจอมก็เอาไปเพื่อนๆ เอาไปได้เลย นี่นะจ๊ะ อึ๊บ ต่อไปต้นนี้มีนามว่า <coughs> อะไรวะ พริกกับเกลือเพื่อนๆพริกกับเกลือนี่นะจ๊ะพริกกับเกลือ ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยก็ข้อที่โอ้โหนับหนึ่งไม่ต้องนับได้ไหมอะเนี่ย เพื่อนๆใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่380 บาทพริกกับเกลือฟอร์มกอนะจ๊ะ380 บาท เอาป้ายอะไรปะให้มัวเมีย อ่ะ วันนี้มีส้มอีกแหละ พริก กะเกลือ380นะจ๊ะ380เนี่ยขายได้ไปตั้งโหยังสวยรับรอง นี่พริกกับเกลือก่อนนี้นี่นะจ๊ะอย่าลืมนะใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมา3โอ้โหมันโดนใกล้สุดสงวนหน่อยอีกกัดซี่มาเลย380นะจ๊ะ แล้วก็ต้นนี้คือกุมภกันเพื่อนๆ <coughs> กุมภกันต้นนี้ใครจะรับมันแก้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมี1มี2มี3มี4มี5กุมภกันต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่380 บาทจ้ะ เดี๋ยวปลายมันเคียนหงเฮินเพื่อนๆลบก่อน กุมภกัน เอาปลายเก้ามาใช้แง่กุมภกัน380 <coughs> ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาเด้อกุมภกันกอนี้นะไม่ใช่ต้นนะอันนี้คือฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ นายจันนวดเคี้ยวเพื่อนๆนี่ ใครจะรับต้นนี้ <coughs> ทักป้าอ้อยมาอยู่มีซ่องต้น มีซ่องต้นนะจ๊ะเพื่อนๆ ซ่องต้น กอนี้ ป้าอ้อยเดี๋ยวจะมาลดให้ป้าอ้อยข้อที่450 บาทนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนกอนี้ป้าอ้อยข้อที่450 บาทนะจ๊ะ จันนวดเคี้ยว ข้อที่450เพื่อนๆ ข้อเท้าทุนเลยมาให้เงินกอง ธรรมดาป้าอ้อยค่าอยู่ที่500กว่าเนาะอันนี้ข้อ450นายจันนวดเคี้ยวนี่ยังสวยให้ประจ่าเพื่อนๆมีซ่องหรือสามต้นห้วยยังไม่ใหญ่นะไม่ต้องไปผ้านะเพื่อนเอาไปเลี้ยงแบบนี้เลยถ้าใครจะเอาไป สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆแค่นี้ละจ๊ะเพื่อนๆซี่เบญจรงค์ฟอร์มกอป้าอ้อยยังไม่ค่ายนะจ๊ะ ป้าอ้อยเสียดายไม่มีหรือถ้าค่ายป้าอ้อยอาจจะชอบเอาไว้สักอันนึงเพื่อนๆถ้าก็ยังไงก็ลองทักท่ามป้าอ้อยเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆมาดูเรื่องซี่เบญจรงค์ไทยของเราเนาะว่ารูปร่างเขาเป็นแบบนี้แบบนี้เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆได้เอามาเก็บเอามาสะสมเพราะเป็นบอนที่น่าสะสมเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห ดูรอดไอ้นี้เอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าแวะมา รับชมแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆคนเลยเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็แวะเข้ามาดูของป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะมีสาระดีๆมาฝาก แล้วก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันบ้างนิดหน่อย เป็นบอนบ้านๆบอนโบราณอย่างนี้นะจ๊ะไม่ได้มีบอนเทปอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรส้มป้าทนานะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยไปก่อนนะสวัสดีจ้า